มาแล้วมาแล้วพบกับช่องช่างเดี่ยว ชาแนลนะครับ
ได้บ่เฮาบ่จักแล้วก็บ่จักเลยเด้อ
โอ้ย
นี่ก็ได้ละ อืมแล้วก็ ยังไปเพราะนั้นไปก็ไปกดนั่นล่ะนั่นเขาเฮ็ดบุญพร้อมบ่เฮ็ดบุญพร้อมก็ช่วยเฮ็ดบุญพร้อมนั้นเลย แต่มันยาก
ตอนนี้ก็ นะครับนะปรับเปลี่ยน
เอาแค่นี้ละเฮ็ดใจกินข้าว
ปรับเปลี่ยน เปลี่ยนแปลง ซ่อมแซม พอดีเอาท่อเก่ามาต่อเนาะลุงปานเนาะ หมดสภาพนะครับ ตรงนี้ก็จะใส่เป็นวาล์วปิดเปิด ตัดตอน
บ่แม่นเอาท่อเก่าไม่ใช่เขาเทียบกับท่อเก่าของมัน
เพื่อเวลาซ่อมแซมตู้คอนเทนเนอร์จะได้ไม่ต้อง ไปยุ่งกับ
ตัวนี้สี สีแห้งสีอย่างที่ก้อนเพาะมันจัง
บ้านจำนวนนั้น
น้ำมันไหลเสร็จไหลลูกมัน เอื้องตู้
นี่นะครับ พอดีมันไป ต้องใส่วาล์วปิดเปิดเฉพาะ ตัวเลยนะครับ ก็เลยต้อง ทำการซ่อมตัวนี้แตกนะครับ เป็นท่อเป็นข้อต่อเก่า นำมาใช้นะครับ ในช่วงที่จังหวะที่ทำ เนี่ยเลยเป็นเหนียวไป หน่วงไปเหนียวก็เลยเกิดปัญหา เดี๋ยวจะ ทำการ ซ่อมใหม่ เดี๋ยวรออุปกรณ์บ่าวซ่อนไปซื้ออุปกรณ์ เดี๋ยวแป๊บเดียวคงมาครับ อีลง ลง
ลงแม่ลุงเดียบเอิ้นฮะ ผมยินบ่
โอ้ ลง ไปแล้ว คู่ซีนะครับนี่ คู่ซี นี่หน้ากับบุญหลง ลูกพี่ ผู้ควบคุมทีมนะครับ ควบคุมเด็กๆน่าน่าน่า ลง นี่ก็คือระบบน้ำของ บ้านตู้คอนเทนเนอร์นะครับนะ พอใช้ไปใช้ไปก็พบปัญหานะครับ ซึ่ง เวลาใช้งานนะครับเวลาซ่อมหลังนี้ก็ต้องปิดปิด ต้องปิดหมด เพราะ สวนเสริญปิดหมดเลยนะครับ จะมีท่อมาอีก ชุดหนึ่ง ก็เลยต้อง ทำวาล์วสกัดเลยสกัดดาวรุ่งนะครับ นู่นนะครับ
แก้ปัญหา
แก้ปัญหาคือ
ให้มันอยู่ตัวใครตัวมันเลย
อ่า เวลาจะซ่อมตู้คอนเทนเนอร์ก็มาปิดตรงนี้ นะครับนะ มาปิดตรงนี้ใส่วาล์วตรงนี้เลย ดีกว่า ตอนนี้สบายใจได้ครับอากาศฝนกำลังมาครับ บ่าวซ่อนมาแล้ว ฝนฟ้าอากาศดี มาแล้วนะครับหนุ่มซ่อนของเรา เดี๋ยวจะทำการต่อแล้วนะครับ ต่อ ต่อกับปูนนี่
ยากไหน
มันต้อง ผสมปูนมาโป๊ะรถ
อือ
มันถึงมันร้อยเปอร์เซ็นต์ มันพวกต่อไว้ในห้องน้ำนี่ ต่อลอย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 ทิ่มไว้นะเขา สร้างอื่นเขาย่างไปย่างมาเขาเหยียบ
ครับ
แกรกเดียว
คำมันถือกล่าวที่จะบ่ซูน
อืม นี่ เราก็จะมาต่อวาล์วนะครับนะ
โอเค
อยู่เลยดี ต่อกาวนี่ก็ ดูเหมือนจะง่ายนะครับแต่ไม่ง่ายแม่นบอลุงปาน
ว่า ง่ายแล้ว
พอดันเข้าไปให้สุดปุ๊บก็ เราต้องจับ ทิ้งช่วงไว้สักประมาณ สองถึงสาม นาทีนะครับนะ เพราะกาวเนี่ยมันเป็น ถ้า ทากาวปุ๊บดันเข้าปั๊บมันก็จะดีดตัวออกมาอีก
ตัวมักง่ายแหละตัวปัญหาแหละ ถ้าเป็นท่อฝังหมดฮะก็มักง่าย ปูนติดแล้วมันจะไปไหน
นี่ก็เอาดินล็อกไว้ครับ
ผลสุดท้ายมา ปูนแค่ไหนน้ำมันก็ทะลุออกมาได้หมด
ให้มันลอยแบบนี้นะครับให้มันลอยไว้แบบนี้ เราจะได้รู้ว่าจุด ปิดเปิดนะครับ นี่ครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ปึ๊บ สำหรับระบบควบคุมน้ำตู้คอนเทนเนอร์นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจนะครับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ ช่องช่างเดี่ยว ชาแนล นะครับสวัสดีครับ